อ่ะเบิกทรัพย์ จะฟันให้แมันบ่ค่ะ
เขาสิว่าสูตรอิหยังก็เฮือมื้อนั้นเนอะ
พุทธขวัญใจขวัญใจผู้เฒ่าเนาะแม่นบ่น่า
หือไฟไหม้ข่อยวะ ไฟไหม้ไฟไหม้
อ่าท่านผู้ชมนะคะก็
นั่น เบิกทรัพย์
เอองบน้อยมาสิเนาะ
เดี๋ยวคนประท่านเดี๋ยวเรา
อ่ารอดูนะคะว่าวันนี้นะคะ เบิกทรัพย์จะ
สนใจผู้เฒ่า
สรุปชุดตัวเลขให้เป็นตัวไหนนะคะ
ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ
คนที่งบน้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะมื้อนี้ก็ถือว่าเลิกดีวันดีวันสิริมงคลนะคะ เปิดโชคเปิดลาภมื้อนี้คือพิธีเต็มนะคะ โดยอาจารย์ต้อมนะดวงธรรมบรรลุนะคะสำนักอาจารย์ต้อมมาเปิดโชคลาภให้นะคะ เบิกทรัพย์บนกับปู่โคตรไว้ว่าปู่เหยียบเลขสิบเก้าไว้เด้อล่างจังไดก็ให้ออกสิบเก้าถ้าออกตัวนี้สิเอาอาจารย์ต้อมมาจัดโต๊ะบวงสรวง จะจัดโต๊ะใหญ่ให้เด้อปู่เด้อสิบ่มาอันล่ำวงน้อยคือเก่าหรือว่าจั่งซี้จะมาเปิดภพเปิดภูมิเปิดโชคลาภให้ เอฟ ซี นำเนาะค่ะเนาะกะสมกับที่บนนะคะบนย่ามใดได้มาแก้ย่ามนั่นเนาะค่ะ แต่ว่าออกตัวกลับหันติออกเก้าหนึ่งแต่ก็ถือว่าดวงดีก็ยังเข้าเนาะค่ะเนาะกะกลับนำเมื่อนี้กะมีเลขตัวหนึ่งลางตัวเดียวที่เบิกทรัพย์บนไว้ให้ปู่เหยียบไว้ ก็จะไปบวงสรวงอยู่ตำหนักอาจารย์โอแล้วก็มาปูโคตรคือเก่านะคะกะบ่แน่ถ้าแตกสามตัวอาจจะไปหลายหม่องเพราะว่า ปู่ย่าเพิ่นเอิ้นไปให้เฮ็ดให้หลายหม่องอยู่นะคะ เป็นการเปิดโชคเปิดลาภนะคะ เป็นพิธีพราหมณ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าเฮ็ดยามใด เฮ็ดบ่อยได้บ่อยค่ะ โชคลาภการงานการเงินก็ขอได้ทุกอย่างกะ เป็นหยังเบิกทรัพย์คือ งวดนี้ถึงแบบ มีความหวังหลายกว่าทุกงวด อยู่กับปู่กับย่ามานี่เป็นสิบกว่าปีนะคะบ่เคยจักเที่ยว่าเพิ่นสิมาบอกคักๆเป็นครั้งแรกที่ปู่เพิ่นเข้ามาในความฝันแล้วมายืนอยู่หน้าแท่นบัลลังก์เพิ่นเพิ่นบอกว่า อ้าวได้เวลาแล้วพากันตื่นเถอะแม่เพิ่นว่า อยากได้ก็มาขอเอาได้เวลาขอแล้ว อยู่กับเพิ่นมาสิบกว่าปี เป็นครั้งแรกที่ปู่เพิ่นเมตตาเว้าคำนี้ สุเทียบ่ต้องบอกก็ขอค่ะ ขอบนอยู่พ่อปานนั้นจนเพิ่นอยากไล่เนาะ แต่ว่าอันอยู่ซื่อๆเพิ่นมาบอกให้เฮาขอนี่แหม่ ผู้ขาก็ตื่นมาแต่ตีสี่สาธุเด้อปู่ย่าตายายลูกหลานบ่ขออีหยังขออย่างเดียว จากนี้เป็นต้นไปตลอดชีวิตของผู้ขาผู้ขาขอบอกเลขแม่นเด้อว่า สิเป็นหยังก็สร้างมันเด้อว่า ขอบอกเลขแม่นตลอดชีวิตเลยว่าซี่ได้ขอคำเดียว ก็เหยียบเลขล่างให้ในเด้อว่าซั่น เอาบนก่อนเนาะ มื้อนี้ก็สำหรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะคะ เงินเดือนผู้เฒ่า งบน้อยนะคะ แต่ว่าคันผู้ใดเงินหลายก็ย้ายๆไปแน่เนาะเฮาก็บ่จักว่ามันสิออกตัวใด ก็เป็นเพียงแนวทาง แต่ว่าเราก็มีความหวังนะคะ ว่าให้ออกนะคะ ศูนย์มาแน่นอนค่ะ งวดนี้ ในความคิดเจ้าของดอกว่าเลขบ่ออกก็เลยสีลา
งวดนี้ศูนย์มาแน่นอนนะคะท่านผู้ชม
แต่มีตัวรองให้นะคะ ศูนย์สองปู่บอกเมื่อคืน หลังจากเลี้ยงหัวหมูมาแล้ว ได้เลขทูบหาหานะคะ ซึ่งตรงกันกับปล่อยไป ที่แรกก็ไปขึ้นบักหาหาบักย่างคัก ในคืนที่เลี้ยงหัวหมู ปู่ว่าศูนย์เจ็ดเด้อว่าสั่น อ้าวปู่เจ้าคือว่าศูนย์เจ็ดข่อยไปทื่นหาหาไปบักหลายโตหลายสันดอก บัดเลขทูบคือได้หาหาคือตรงกับข่อยฝันว่าสั่น เพิ่นถามว่าว่าเพิ่นว่าเลขบน เพิ่นว่า เพิ่นว่าเลขบน จ้า
พันเจ็ด
เอาจ้าตัวอันนี้ที่หยอด
หนึ่งเจ็ด
เอาพันเจ็ดมันก็สวยตัวน่ะ
แต่เนาะอัน
หนึ่งศูนย์เจ็ด
คุณพ่อไปใส่บอกเพิ่นมาอันหับเอา
มันก็สวยละตีหนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดน่ะ
อืม
หนึ่งเจ็ดวันนี้
ครับ
พันเจ็ดร้อย
ครับ
พันเจ็ด
พัน
บ่น้องเบล
ศูนย์เจ็ดพ่อ
เจ็ดร้อยศูนย์เจ็ดพอดีเลยครับผม
ศูนย์เจ็ดศูนย์พ่อ
หนึ่ง
แม่นบ่
หยอดตู้ไหมครับเปิดครับ
สวยมากๆเลยครับ
อันนี้จะหยอดตู้นะคะ
มาครับผม
ศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวไปหยอดตู้นะ
พันเจ็ดก็มีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ดนะคะพี่น้อง
ตู้เลย หลักการนี้เนาะค่ะ ก็เลยถือว่าอันเป็นเลขบน ปูเพิ่นมาบอกค่ะค่ะคือศูนย์เจ็ดนะคะ อันนี้เน้นนะคะ
อืม
บนนะคะ แต่ว่าก็ล่องล่างไว้แน่บานนี้เลขล่างนะคะ ตัวที่เบิกทรัพย์จะบน เบิกทรัพย์ว่าอัน เลขล่างบ่ต้องมาบอกก็ได้หรอก สิขอบนเอาซะเฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันออกหาซีเลยว่า บ่ต้องบอกเลขล่างเลยว่า ขอให้มันออกหาซีกับพ่อไปบนไว้ คือตัวนี้ห้าสี่นะคะ ขอให้มาตรงๆ อย่าบ่ต้องออกมาตัวกลับเด้อแต่ว่าก็ให้กลับไปแน่ละพี่น้อง ให้มันออกหาซีเด้อผู้ขาบนไว้คือตัวนี้นะคะ ล่างเม็ดเดียวหางเดียว คือห้าสี่ค่ะ อันนี้สำหรับงบน้อยจริงๆนะคะ ผู้ใดงบน้อยอีดีแต่ว่าบ่มีเงินก็ลองพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
อันนี้คือบนให้ออกก็คือห้าสี่มันบอกค่ะเบิกทรัพย์
ค่ะ ที่ตัวที่บนค่ะ แต่ว่าตัวที่ชอบก็จะเป็นห้าห้าแต่ว่า ไม่เอามาฟันเพราะว่า บนไว้ว่าหาซี่
บนคือบาไว้เด้อพี่น้อง
บ้าไปแล้วค่ะบ้าไปแล้วก็เลยบ่เปลี่ยนใจเอาห้าสี่นี่แหละเพราะว่าบ้าไปแล้ว
บาค่ะ จ้า
สำหรับคน
เพราะว่าหา
ค่ะ
งบน้อยนะคะท่านผู้ชม
ซี่นี่เป็นเลขล่างคำหมายบน
เอาห้าสี่
เบิกทรัพย์บนไว้แล้วนะคะ
คือบาไว้ค่ะเดี๋ยวเอซี่จะเข้าใจ
บ้าไปแล้วบ้านนี้
ห้าสี่
ผิดว่ะ
ขอกระดาษอีกแผ่นหนึ่งในเด้อค่ะ เพราะว่าเลขตัวนี้จะเขียนแผ่นต่างหากพ่อปู่มาเขียนให้เมื่อวานก่อน ปู่เขียนใส่กระดาษและวางไว้ที่โต๊ะนะคะ สามตัวนี้บ่มักดอกแต่เพิ่นเขียนให้แต่กะสิเว้าคันบ่เว้าก็สิว่าเลขออกคือบ่บอกกะสิว่านะ
ค่ะ
ไปมักศูนย์เจ็ดแปดพุ่นนะ ล่างนะมักห้าสี่ห้าห้าห้าศูนย์แล้วก็รองสามเจ็ด
พี่น้องแคปหน้าจอเลยนะครับ
ค่ะ
ปูมาเขียนให้สามตัวแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอ
เลขตัวนี้ปู่เขียนให้
กระดาษ รับรับ
เบิกทราบก็เลยว่าถ้ามันไม่ออกลาวน่ะ
เดี๋ยวรอดูนะคะ
มันน่าสิมาเลขไทยฝันจังสีมันออกเป๊ะๆเลยค่ะ เป็นตัวหนังสือสีดำบ่แม่นสีแดง คันเบิกทราบเห็นจังสีน่ะมันมักออกตรงๆ
ค่ะ
ถ้าไม่พูดก็ หามันออกเนาะเพิ่นเขียนใส่จังซี่ ค่ะสองศูนย์สาม แต่ว่าตัวที่เบิกทรัพย์ปล่อยน่ะคือศูนย์เจ็ดแปดเนาะ แต่ว่าเลขตัวนี้ เอฟ ซี ฝันดี อันนี้เป็นปู่เขียนให้คือสองศูนย์สามตัวเมืองเกิ้งใส่กระดาษ เอ สี่ แล้วก็ว่างไว้พื้น ก็เลยว่าเอาปู่เจ้าคือบอกข่อยตัวนี้ เจ้าคือบ่บอกตัวข่อยซื้อแน่ว่าสั่น ในความฝันน่ะยังไปเถียงเพิ่นอยู่เด้ เจ้าคือบ่ว่าอันในความฝันเนาะคือบ่ว่าสองศูนย์เจ็ดไปจังสั่น คือศูนย์เจ็ดแปดเจ้าคือบ่ว่าไปเถียงปู่ ปู่เพิ่นบ่เว้าหยังเพิ่นเขียนใส่กระดาษแล้วว่างไว้พื้นนะคะ ตัวนี้อั้นไม่ทันหรอกเจ้ามือ
ตัวนี้อันไม่ทัน
เบิกทรัพย์เพิ่งได้เมื่อวานนี่จักท่านบ่ท่านเป็นเขาอั้นไปแล้ว
อันบ่ทันพี่น้องได้มาสดๆร้อนๆแม่นบ่จ้า
เพิ่นเบิ่งอยู่ เพิ่นเบิ่งอยู่ดิเดี๋ยวนี้
<laughs> ค่ะ บ่แม่นเขาอั้นแล้วบ่บุนี่แต่ว่าปู่เพิ่นเขียนให้เลขบ่งามดอกก็บ่มักพร้อมเพราะมามักตัวนี้นี่นี่ศูนย์เจ็ดแปดเลขบนน่ะ แต่ว่าอันงวดนี้ปู่เพิ่นให้คันถ้าแม่นถูกน่ะ สิให้สามตัวแค่งวดเดียว
ปูเพิ่นบอก
งวดเดียวก็เอาพอได้มีแห้งคิงปู่สันดอกอยู่ให้ลูกฟังงวดนี้อย่าไปอยู่งวดอื่นเด้อเลยว่าจั่งซี้ เอาสิออกตัวใดก็ให้มันอยู่สองหางนี่ละสองศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดแปดนะคะ
ปู่จะให้สามตัวนะคะ
นี่คือเทิงๆมันมาครับ
สามตัวเทิง
ค่ะ
สามตัวเทิงสามตัวเทิง
แล้วบัดนี้อัน
ศูนย์เจ็ดแปดแล้วก็สองศูนย์สามนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็มีเลขตัวรองเนาะค่ะอัน โอปอเพิ่นว่า มีเลขตัวหนึ่งที่ปู่วางไว้ข้างบนแล้วบ่ทันออกเอาไปอันหยิบเบิ่งจักใบแน่ลอตเตอรี่ว่าซั่น คือเก้าสามตัวเดิมนะคะ เลขบนนะคะ อันนี้ชุดบนเด้อค่ะเด้อชุดบน
อันนี้ชุดบน
แต่ว่าอันก็มี
สองศูนย์สาม
มีมีความหวังอยู่ เป็นสีสีถือกอยู่ดอก เอฟ ซี ฝันดีสู้ผู้สู้คนเนาะค่ะเนาะผู้ใดเอาเลขไปบ่มีว่าฝันบ่ดี
ค่ะ
สาธุ เทวดาฟ้าดินให้มันถือกสามโตให้มันดังระเบิดระเบ้อ
ครับ
เอาจนบ่มีที่บ่มีหม่องอยู่จักเทียแน่นะปู่อะมันออกนี่ละ ให้มันออกอยู่ในนี่ละสามตัวนี่ให้มันออกตรงๆให้เอฟซีเพิ่นได้มีแห้งได้ปลดหนี้ปลดสิน
นี่คือสามตัวบนนะครับ อ่า
สาธุเด้อย่าสองนางลูกหลานกสิขอท่วงสัจจะที่ย่าบอกว่าจะซอยลูกจนกว่าสิร่ำสิรวย แล้วก็เจ้าย่าปทุมมาว่าสิพาประชาชนปลดหนี้ปลดสินมื้อนี้ลูกหลานขึ้นธูปแล้วเด้อ ให้มารักษาสัจจาวาจาที่ให้ไว้ ค่ะบ่ให้ออกสองศูนย์สามก็ให้ออกศูนย์เจ็ดแปดแต่ขอตรงๆนะปู่ย่าเด้องวดนี้ ให้ประชาชนเพิ่นปลดหนี้นี่คือสุดจะปลดหนี้ได้เด้อเจ้าปู่เจ้าย่าลูกหลานกะ ขออันสัญญาจากปู่จากย่าดลบันดาล ให้สมหวังให้เป็นจริง ให้ประชาชนปลดหนี้ปลดสินให้เพิ่นได้มีทุนมีห้อยไปค้าไปขาย ให้มีทุนมีห้อยไปดำเนินชีวิตต่อไปเด้อเป็นบุญ เป็นมหากุศลเป็นมหาบุญใหญ่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่วัดสะมณีบ่ว่าสิเป็นปู่โคตรกะโดนบันดาลให้เลขลูกแตกสามตัวแน่เถิน ให้สร้างบารมีอันยิ่งใหญ่นำกันแน่เด้อสาธุ
สาธุสาธุ ขอดูใบใต้นะครับ ขอดูใบข้างใต้นะครับ
อันนี้เลขเลขดึงลอตเตอรี่นะคะ ศูนย์สองนะเพิ่งมาเมื่อคืน ฟันว่ากำแบ่งเศร้าไว้เบิดขึ้นเมื่อคืนน่ะ
ห้าสี่
ค่ะ
ครับเด็กคนแก่
แต่ว่าเขามาขอเงินซื้อเหล้าเศร้าบาทเอาให้ก็บ่เอาแหม่
อ่ะอันนี้สำหรับคนงบน้อยนะคะท่านผู้ชมก็เป็นตัวเลขที่
ได้ถือไว้คือเก่าเมื่อคืนน่ะ
เบิกทรัพย์เน้นนะคะจะเป็นศูนย์เจ็ดรองศูนย์สองส่วนล่างนี่จะเน้นห้าสี่นะคะ
ตามนี้นะครับ
ค่ะวันนี้โค้ง
ฟันศูนย์เจ็ดกับห้าสี่เพิ่นบนไว้ก็คือห้าสี่นะคะท่านผู้ชม
ฟันแล้วค่ะ
อ่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ
ด้วยเด้ อด้วยด้วยกันทุกผู้ทุกคน
ขอให้แตกสามตัวรวยๆกันทั่วหน้าในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
แล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เออข่อย